สวัสดีค่ะ มีเสียงไก่ด้วยสำหรับรถ Yaris นะคะ ถ้าเกิดใครมีรถ Yaris หรือว่าไปปิกนิก หรือว่าไปนอนแคมป์หรือว่าถ้าเกิดเราจะนอนในรถอย่างเงี้ยค่ะ วิธีก็คือถ้าเกิดเราเปิดไว้แบบนี้ แล้วก็มีมุ้งกระโจม มันจะมีแสงไฟอยู่ตรงนี้ ถ้าเกิดเราเปิดไว้ทั้งคืน แบตมันจะหมดนะคะ แบตมันจะหมด เรามีวิธีค่ะ ตอนแรกก็ไปหา มันก็ไม่เจอ เรามีวิธีบอก นี่เลย เป็นธรรมชาติมาก มีเสียงไก่ ของเต็มรถเลย เนี่ยค่ะ ถ้าเปิดไว้นานมันร้อนหรือว่าแบตหมดแล้วก็เราก็สตาร์ทไม่ติด เพราะว่าตอนเช้ามา มันก็จะมีแสงไฟ แล้วก็จับตรงนี้เลย ดูข้างบนเลย ตรงนี้นะคะ เห็นล็อกไหมคะ เห็นล็อกมันเลย แล้วก็ปิดอย่างนี้เลย ตอนแรกมันก็จะมีแสงไฟอย่างนี้ แล้วก็กดแก๊กนึง ล็อกตรงนี้นะคะ ล็อกด้านนี้ กดมาแก๊ก แก๊กแรก นี่ค่ะ แก๊กแรก แก๊กแรก เราก็ดู ไฟมันยังติดอยู่ พอไฟติดอยู่ แล้วก็ มันจะมีสองล็อก ล็อกที่สอง อย่างนี้เลย นี่ค่ะ ล็อกที่สอง ดันเข้าไปอีก ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ ล็อกแรกอยู่ตรงนี้ ล็อกที่สองดันเข้าไปข้างในสุดเลย แล้วก็ลงข้างใน เนี่ยค่ะ แสงไฟดับไปแล้ว แต่ว่าเราเปิด เราก็จะปิดเวลาเราปิดนะคะ เราก็ปิดประตูเลยอย่างนี้เลย แต่ว่าเราปิดเบาๆนะคะ ปิดเบาๆ กดตรงนี้ปิดเบาๆ ฟึบ เราก็ปิดได้ธรรมดา เราจะปิดได้ธรรมดาเลย ตรงนี้นะคะ ปิดได้ธรรมดา พอเราเปิดมาปุ๊บ นี่ แสงไฟมันจะกลับมาเป็นปกติ แต่ตอนเวลาเราปิดประตูอะ ตอนที่เราปิดไฟแล้ว พอปิดประตูอันแรกเราจะปิดเบาๆ เพราะว่าไอตัวซับตัวนี้มันจะดีดกลับมาให้เราล็อกประตูด้านหลังเป็นปกติ ตรงนี้ค่ะ พอเราเปิดมาใหม่ มันก็จะติดเหมือนเดิมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ มาทำให้ดูวิธีการรีวิวการปิด ไฟท้ายรถ Yaris ค่ะ แบบไม่ต้องเสียตังค์เลย วิธีง่ายๆสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ นี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ